ใครที่กำลังประสบปัญหาขยะอยู่หน้าร้านเหมือนฉัน ถนนก็ขรุขระ ตั้งแต่เปิดร้านมาไม่เคยท่อเหม็นอย่างนี้มาก่อนเลยท่อเหม็นมาก ไฟก็ดับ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 มืดมากฉันกลัวผี เธอฉันมืดมาก ผี
ไฟไม่ได้ดับค่ะถอดแว่นค่ะถอดแว่นค่ะ ตือฟังนะ ตือฟังนะ
จ้า
ยุคใหม่แล้วปัญหากทมต่างๆเนี่ยที่เธอประสบปัญหาอยู่เนี่ยล่าสุดนี่เธอโทรหาคุณชัชชาตินี่โทรด้วยนกพิราบปะเนี่ย
ฉันส่งแฟกฉันส่งแฟก
ก็ว่าไปไม่ถึงตอนนี้เขาแค่เพิ่มเพื่อนแชทแชร์แชะรู้จักแอปนี้ไหม traffyfondue
อะไรนะ
traffyfondue
โอ้ยฟองดูว์นักกีนา
แต่กินไม่ได้อันเนี้ยเขาให้ส่งไปอย่างเดียว
ทำยังไงตัว
แม่มันง่ายมากสิ่งที่แม่เจอคือไม่ว่าจะเป็นปัญหา
ท่อเหม็น
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาถนน
กรุคระ
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาไฟ
ดับ กลัวผี
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาท่อ
เริ่มมีปัญหากับมึงแล้วเริ่มมีปัญหากับมึงแล้ว ขั้นตอนเยอะหรือเปล่า
ไม่เยอะแม่เขามีแค่7ขั้นตอนเอาโทรศัพท์มาไหม
ไม่มีไปซื้อก่อน
อ่ะไปซื้อก่อนเดินไปซื้อก่อน
ซื้อโทรศัพท์มาแล้วค่ะ
อ่ะ เธอถือโทรศัพท์เสร็จแล้วปุ๊บเธอเข้าไปในแอปพลิเคชัน
แอปพลิเคชันโอเค
เสร็จปุ๊บแล้วเธอก็กดเพิ่มเพื่อน
เพิ่มเพื่อน
กดเพิ่มเพื่อนเสร็จแล้วปุ๊บเธอก็เริ่มแชทเขาจะเริ่มแชททักเธอมาสวัสดีครับมีปัญหาอะไรครับ นั่นถูกต้องเสร็จปุ๊บกด
แกเขายังไม่ได้ทักฉันรอก่อนใจเย็น
เดี๋ยวช้าเหรอ
ใจเย็นๆยังไม่ได้เติมเน็ต
เดี๋ยวช้าเหรอ เรากดปุ่มแจ้งเรื่องใหม่เสร็จปุ๊บแล้วเราก็กดแชร์ location ของเรา
โอเคแชร์ location
แชร์กดยืนยันเพื่อแจ้งปัญหากับกทมเล่าปัญหาให้เขาฟังเลย
โอเคคุณกทมคะดิฉันมีปัญหาเรื่องท่อเหม็นค่ะหนึ่งมีปัญหาอีกค่ะคือขยะหน้าร้านดิฉันไม่มีใครมาเก็บเลยค่ะ
ถูก ถูก
ถนนค่ะขรุขระค่ะและเสาไฟร้านดิฉันค่ะไฟดับไม่มีใครมาแก้ค่ะกลัวผีจ้า
ถูกต้องถูก ถูก นี่แหละพิมพ์ไปเสร็จปุ๊บทีนี้เขาก็จะบอกว่าคุณส่งรูปมาเธอถ่ายรูปปึ้ง
ปึ้งปึ้งปึ้งปึ้
ปึ้ง ปึ้ง
ง
ปึ้งปึ้งอันนี้ไม่ต้องส่งมันจะส่งทำไม
อ้าวก็นึกว่าปัญหากันก็ต้องส่งแกด้วย
7ขั้นตอนเท่านั้นคุณตือ
มันง่ายขนาดนะแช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 ะ
แชร์แชร์ อันนี้ไม่ต้องส่งให้เขาเนาะ
โอเค
พอแม่ทำเสร็จแล้วปุ๊บกทมเขาจะพิมพ์มาเลยบอกว่า
ได้รับข้อความคุณแล้ว
ถูกต้องและกำลังดำเนินการ
โอ้โห
แล้วรอได้เลยคุณไม่ต้องไปนั่ง อุ๊ยกดแบบอุ๊ยตายแล้วบ้านดิฉันไฟดับเมื่อไหร่จะมารอเดือนนึงอุ๊ย
ท่อน้ำเหม็น
น้ำเหม็นหรือว่าอุ๊ยกด4กด5กด8กด7กด 9 ไม่ต้องอันนี้เลยทำได้เลยทราฟฟี่ฟองดู
ไม่ต้อง มันลดจริงๆเลย traffyfondue
มันลดจริงๆค่ะ
ลดมากตกลงว่าฉันไม่ต้องกลัวแล้วปัญหา
ถูกต้อง
ถูกไหมเพราะว่าไม่ว่าจะมุมเล็กๆหรือว่ามุมใหญ่ๆไม่ว่าจะปัญหาอะไรในกทมคือตอนนี้ช่วยได้หมดเพราะเราสามารถแจ้งเอาเองได้นะคะโดยผ่านแพลตฟอร์ม traffyfondue นะคะคุณแค่เราเพิ่มเพื่อนในนะคะแชทคุยกับเขานะคะคุณขาแล้วก็แชร์ location ของเราให้นะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็แชะรูปแชะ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 ปัญหาทุกอย่างนะคะส่งไปให้เขานะคะแค่นี้ทุกอย่างก็จะเรียบร้อย
แม่เป็นไงง่ายไหม
ง่าย
ง่ายปะทำได้ปะ
เกิดมา61เนี่ยเพิ่งมีความรู้วันนี้เพิ่งมีความรู้วันนี้
คนกรุงเทพเนี่ยแก้ปัญหาได้ไม่ว่าจะเป็นทุกเพศทุกวัยนะคะใครเจอปัญหาอะไรนะคะ
ค่ะ
มาช่วยพัฒนากรุงเทพให้มันดีขึ้น
คุณฝนคะถ้าเกิดดิฉันจะต้องการร้องเรียนได้ไหมคะ
แล้วไม่มี เขาไม่คุณชัชชาติแก้ให้ไม่ได้นะคะ ตอนรศ2458ที่แม่อยู่เป็นไงมั่ง
บางครั้งนกพิราบก็ระหว่างทางบางครั้งคนพายเรือแจวสิ้นชีพคาเรือ
ก็ ใช่ไหม แม่ก็ไม่รู้จะบอกใครกับปัญหานี้ถูกไหม
ก็คือได้แต่แบบเขียนแล้วก็ลอยใบไม้ส่งไปให้เขา
ถูกว่าเนาะ
ใบไม้ก็เป็นอาหารของปลาหมอไปแล้ว
ถูกต้องป่าจะไปบอกว่าลองเรียนโทรศัพท์หรือว่าไปเต้ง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 ให้เขามาแก้ปัญหาให้เราก็
ถูกต้องแต่
แต่ตอนนี้เป็นไง
ดีมากการร้องเรียนนะคะจะถูกส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปัญหาของกทมจะหายไปมาช่วยกันพัฒนากรุงเทพให้ดีขึ้นนะคะตอนนี้บอกเลยนะคะว่า traffyfondue ช่วยชีวิตฉันมากแต่ตอนนี้ฉันเจอปัญหาอันหนึ่ง
อุ๊ยอะไรเหรอแม่
แพ้ปัญหาหายไปเลยจ้าฉันส่งแล้วค่ะ มืดมากฉันกลัวผี ฉันกลัวผี เธอฉันมืดมาก